สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ครับท่าน ไม่รู้เป็นใครครับ สำหรับผู้ที่จะถูกรางวัลใหญ่ๆ หรือรางวัลที่ 1 ก็คือผู้ที่มีบุญวาสนาเท่านั้น บางท่านก็วันนี้ก็ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้ถูกรางวัล แต่ก็ต้องขอบอกนะครับ ผู้ที่จะขอพรประสบความสำเร็จได้ก็ผู้ที่มีบุญวาสนาเท่านั้น อ้าว ท่านใดไม่มีบุญวาสนาท่านก็ไม่ประสบความสำเร็จละครับ พี่น้องเอ๋ย เอา แต่สำหรับวันนี้การทำสวนทุเรียนจะประสบความสำเร็จหรือไม่ ท่านก็ต้องติดตามดูผมด้วยนะครับ ผมพ่อใหญ่หนวดจากช่องแม่น้องไอติมลุยสวนครับ แม่น้องไอติมไม่ได้มาครับ ติดภาระ ตอนนี้ก็ 17 นาฬิกานิดๆ ฝนฟ้าตกพึ่งไปเมื่อกี้นี้ครับ จะมาอีกหรือเปล่า นู่นครับพี่น้อง ถ้าพายุลูกนี้ไปแล้วก็น่าจะหมด ก็เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับพี่น้อง ก็เป็นช่วงแห่งการออกดอกของไม้ผล ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนหรือมังคุด เอา ที่ท่านเห็นนี้คือทุเรียนอายุ 3 ปีนิดๆ นะครับพี่น้อง เอา 3 ปีนิดๆ สำหรับใบของเขาก็แก่เต็มที่แล้ว จะทำยังไงให้เขาแตกใบอ่อนออกมา เอา ถ้าเราไม่ได้เอาลูกเขานะ ถ้าเรายังไม่ได้เอาดอกเขานะ เราก็ต้องดำเนินการต่อไปเพื่อให้เขาแตกใบใหม่รุ่นต่อไปออกมาครับพี่น้อง เอา แล้วจะทำยังไงเล่า เอา สำหรับทางดิน ก็สูตร 27 อ้าว ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง สำหรับปุ๋ยก็สูตร 25-77 ครับพี่น้อง โอ้โห ละเมอไปเรื่องแต่ลอตเตอรี่เลยครับพี่น้อง ขอโทษขออภัยนะครับ ทางดินท่านก็จัดลงไป สูตร 25-77 ท่านสังเกตดูนะครับว่าจะมีไนโตรเจนข้างหน้า คือ 25 แล้วก็ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม 7 นั่นแหละครับพี่น้อง บางท่านก็ว่า เอาช่วงนี้ ช่วง ณ เวลานี้ก็เห็นแต่สวนไหนสวนไหนเขาก็ใส่สูตร 8 24 24 ไม่ใช่เหรอ ใช่ครับ สำหรับทุเรียนที่จะเอาดอก หรือทุเรียนพร้อมที่จะเอาลูกในปีนี้ ท่านก็จัดลงไป ถ้าใบอยู่ในช่วงลักษณะเช่นนี้ ท่านก็จัดลงไปครับ ด้วยสูตร 8 24 24 แต่บางสวนมันยังเป็นทุเรียนเล็ก เราต้องให้เขาเจริญเติบโตไปเรื่อยๆ เรายังไม่ได้เอาดอกเขานี่ครับ เราจะเอาใบเขา เราก็เติมสูตร 25 77 นั่นแหละครับพี่น้อง นี่ครับ อยู่ในลักษณะเช่นนี้ อ้าว ถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยเลย เขาจะแตกใบอ่อนไหม แตกครับพี่น้อง ไม่ใส่ปุ๋ยเพราะทุเรียนมันอยู่ในรอบของเขาแล้วนี่ อยู่ในรอบที่จะออกใบ ก็ให้น้ำฝนตกมาใส่ ไอ้ฝนตกวันนี้ก็เปรียบเสมือนเติมไนโตรเจนให้เขาละครับพี่น้อง เดี๋ยวเขาก็แตกใบอ่อนมา แต่ถ้าแตกใบอ่อนมาล่ะทำไง เรียบร้อย เพลี้ยไฟเข้าหนอนกิน ก็ต้องไปป้องกัน ไอ้นั้นเป็นศัตรู <laughs> พี่น้อง ไอ้นั้นคือศัตรู และโรคพืชคืออะไร โรคพืชของทุเรียนก็คือพวก เป็นโรครากเน่าโคนเน่า ไอ้นั้นเขาเรียกว่าโรคพืช ทุเรียนเขาเป็น ไม้เนื้ออ่อน ก็มีทั้ง ศัตรูพืชและโรคพืช ก็ทำลายเขาได้ง่ายครับพี่น้องเอ๋ย สำหรับวันนี้พ่อใหญ่หนวด ก็ทำการ ใส่ปุ๋ยเพื่อให้เขาแตกใบอ่อนได้ง่ายขึ้น เราก็ตุ้นทางดินก่อนครับ ด้วยสูตร 2577 นั่นแหละครับพี่น้อง บางท่านก็มี เติมฮิวมิกเข้าไปด้วยอ้าวครับ แต่บางท่านก็ไม่ได้เติมไอ้นั้นก็เป็นปัจจัยอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน สำหรับวันนี้ ก็มาแนะนำแค่ว่าทางดินก่อนครับ ทางดินก่อนครับสำหรับทางใบอาจจะเป็นคลิปต่อไป แต่ทางใบนี้มันจะมีปุ๋ยเข้ามาร่วมด้วยหลายตัวนะครับ พี่น้องสำหรับทางดินนี้ก็แค่ปุ๋ย อ้าวบางท่านถามมาอีกแล้วครับพี่น้องบางท่านถามว่าแล้วปุ๋ยอินทรีย์เราใส่ตอนไหน สำหรับปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ถ้าท่านมีเวลา ท่านก็จัดไป2 เดือนครั้ง3 เดือนครั้ง4 เดือนครั้ง5 เดือนครั้ง หรือปีละ2 ครั้งก็ยังดี แต่บางท่านก็ไม่เคยใส่เลย ก็ไอ้นั้นก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคของท่านนะครับ ที่สวนของเรานี้เราใช้ทั้งปุ๋ยอินทรีย์และปุ๋ยเคมีร่วมกันนะครับ พูดง่ายๆก็ว่าคือเดินสายกลางนั่นแหละครับพี่น้องเราจะไม่ใช่ว่าเราจะใส่แต่อินทรีย์อย่างเดียวเลย ก็ไม่ใช่ เราจะใช้แต่เคมีอย่างเดียวเลย ก็ไม่ใช่ เราต้องมีทั้งอินทรีย์และเคมีร่วมด้วยครับพี่น้อง นี่ครับลักษณะเช่นนี้ ดูใบของเขานะครับไม่ใช่ให้ประเทศอาหรับเอมิเรตส์นะครับ ให้ดูใบทุเรียนเขาอยู่ในลักษณะเช่นนี้ ก็คิดว่า ถ้าเราใส่ปุ๋ยทางดินไปแล้ว ต้องขอย้ำนะครับ ใส่ปุ๋ยทางดิน ในเมื่อท่านใส่ปุ๋ยทางดินไปแล้ว ท่านต้องให้น้ำทันที เพื่อให้น้ำไปละลายปุ๋ย เพื่อให้น้ำลำเลียงปุ๋ยขึ้นไปสู่ใบนะครับ พี่น้องนี่ท่านต้องให้น้ำนะครับ ช่วงใส่ปุ๋ยใหม่ๆนี้ ท่านให้ทุกวันเลยครับ ให้ทุกวันไปสัก3 วัน เพราะเพื่อให้น้ำไป ลำเลียงปุ๋ยขึ้นไปสู่ใบ ท่านก็ให้ไป สัก3 วันติดต่อกันเลย นี่ครับ อยู่ในลักษณะเช่นนี้ ก็ ทุเรียนก็ 3 ปีนิดๆ ก็อยู่ได้ระดับนี้แหละครับพี่น้อง แต่สวนบางท่าน สวนบางพื้นที่ และแต่ละภูมิภาค แต่ละภูมิอากาศไม่เหมือนกันนะครับ บางพื้นที่ 3 ปีนี้เป็นลูกแล้วนะครับ ได้ลูกแล้วนะครับ แต่บางพื้นที่ 3 ปีก็บอกตามตรงก็ยังไม่ได้ขนาดนี้ การปลูกทุเรียนไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วท่านก็ประสบความสำเร็จนะครับ ไม่ใช่นะครับ มันมีหลายปัจจัย มันมีหลายสาเหตุนะครับ ถึงจะประสบความสำเร็จได้ การทำสวนทุเรียนทุกวันนี้ปลูกได้ทุกคนครับ ไม่มีใครว่าปลูกไม่ได้ แต่ถามว่าจะประสบความสำเร็จหรือไม่ นั่นแหละ ไอตัวปัญหามันอยู่ตรงนั้นแหละครับพี่น้อง ไอเรื่องปลูกนี่ไม่มีปัญหาหรอกครับ ใครๆก็ปลูกได้ แต่จะประสบความสำเร็จนั้น การทำสวนทุเรียนมันมีอยู่ที่เขาคุยกันว่าเราจะใช้เงินทำสวน หรือเราจะทำสวนเอาเงิน นี่แหละครับพี่น้อง ท่านก็เลือกเอานะครับพี่น้อง อ้าว สำหรับวันนี้ โอ้โห มาอีกแล้วครับพี่น้อง เอา เราบอกไม่จบเนาะ บางท่านก็ถามว่า เอาต้นขนาดนี้ แล้วจะใส่ปุ๋ยกี่กำมือ เอา ไอตัวนี้มันเป็นเทคนิคของท่านอีกแล้วล่ะครับพี่น้อง ต้องย้ำที่ว่าสวนของกับผมเองนี้ สวนของแม่น้องไอติมเนี่ย คือสวนของคุณตาคุณยายนี่แหละ เพราะแม่น้องไอติมเป็นผู้ดูแล ก็อยู่ในขณะนี้ก็ใส่อยู่ที่ต้นละ 3 กำมือครับ แต่โคกนี้มี 2 ต้น ก็ใส่ไปที่ 6 กำมือ 10 วันใส่ครั้งหนึ่งครับ 10 วันใส่ครั้งหนึ่ง 10 วันใส่ครั้งหนึ่ง นี่คือปุ๋ยทางดินนะครับ แต่บางท่านก็ร่วมด้วยอินทรีย์เลยก็ได้นั่นแหละครับ ร่วมอินทรีย์เลยก็ได้ อยู่ลักษณะเช่นนี้นะครับ บางท่านก็ใส่ไปเลยกิโลหนึ่ง บางท่านไอ้นั่นก็เป็นเทคนิค อ้าว ทำไมไม่ใส่ครั้งเดียวเลย ต้นละเป็นกิโล ทุเรียนนะครับ ทุเรียนมันเป็นทุเรียนที่มีรากหากินอยู่หน้าดิน ถ้าเราใส่เยอะๆ โอกาสรากหากินเขาจะเกิดเสียหายได้ ถ้าเราใส่เยอะรากหากินเขาเสียหาย โอกาสใบหงิกครับ ใบหงิกใบงอ เหมือนเราใส่ปุ๋ยแล้วไม่ให้น้ำ ไอ้ตัวนั้นอันตราย ปุ๋ยเขาจะระเหยขึ้นไปสู่ใบ ใบหงิก ใบงอได้ครับพี่น้อง บางท่านก็ว่า เอ้า ไอ้มันเป็นใบหงิกใบงอนี้โรคไม่ใช่เหรอ บางครั้งก็ไม่ใช่นะครับ เป็นที่เราให้ปุ๋ยแล้วเราไม่ได้ให้น้ำ เพราะปุ๋ยไปถูกแดดเขาก็ระเหยขึ้นไป ไปโดนใบ ฉะนั้นก็กลายเป็นใบหงิกใบงอใบไหม้ไปซะเลยพี่น้องเอ๋ย สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดี มีความสุข สวัสดีครับ